สวัสดีลัคนาราศีตุลดวงรายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนตุลยังไง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยกันละกัน รอดตายมาได้ถึงเดือนนี้ถือว่าเราโชคดีนะ มิถุนายนนี้คนตุลนี่เหนื่อยมากนะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินเงินหมุนรับซ้ายจ่ายขวา ดาวอังคารเป็นนิดจอดสนิท โอ้ยความรักก็ง้องแงงง้องแงงเบื่อผัวเบื่อเมียยังไงไม่รู้นะ อ่ะกดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจใช่ไม่ใช่ก็มาว่ากัน ใช้วิจารณญาณนะ ไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อเด้อ อ่ะ อ่ะ อัศวินเหรียญอย่างน้อยก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้แหละวะ อ่ะ เงินดีหน่อยก็แล้วกันช่วงนี้ขยันกระตือรือร้นเคยทำได้เท่าไหร่คูณไปสองเท่า ทำได้สำเร็จตามแผนข้อเสียของคนราศีตุลอยากรวยต้องกล้า อยากรวยต้องมั่นใจ คุณมีความเก่ง คุณมีความฉลาด แต่บางครั้งคุณขาดความกระตือรือร้น ขาดความกล้า จะว่าขี้เกียจก็ไม่เชิง แต่บางทีมันเหมือนมันไม่มีอารมณ์ เนี่ย อัศวินขี่ม้าเนี่ย ขี่ม้าใบเนี้ยนิ่งมาก แต่ขี่ม้าใบนี้คึกมาก เพราะฉะนั้นอย่านิ่งนะคะ ต้องคึก ต้องพร้อม พุ่งกระโจนไปสู่เป้าหมาย อยากรวย อยากเอาเงิน อยากสำเร็จ อยากได้เงินก้อน มันได้ เพราะอะไร ไพ่ The Star ขอปิดนะ เซ็นเซอร์ไว้ The Star ชีวิตจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น ข่าวดีเรื่องเงิน ข่าวดีเรื่องงาน ธุรกิจกิจการการลงทุนดี มีผลกำไรกระตือรือร้นหน่อย สำเร็จตามแผนแน่ ออร่ามาละ ออร่าเศรษฐีจับละ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีเสน่ห์ พูดจาอะไรได้เงินได้ทอง พูดจาอะไรสำเร็จสำฤทธิ์ผล พูดจาอะไรมีคนเชื่อดาวพุธก็ค่อนข้างเดินดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินดีดีมีเข้ามา แต่อยู่ที่ว่าคุณจะคว้าหรือจะกอบโกยได้มากหรือน้อย โชคลาภช่วงนี้ก็พอมีบ้างกระปิดกระปอยแต่ไม่เยอะ ส่วนใหญ่ต้องลงทุนลงแรง แต่ข่าวดีเรื่องเงินน่ะ ค่อนข้างชัดเจนหลายเรื่องหลายอย่าง โปรเจกต์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆได้เงินดี หรือวางแผนไว้มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จก็ได้ ความรักคนโสดมีโอกาสเจอคู่แท้รักแท้ แต่ระวังตัวหลอกเพราะบางทีมาไวไปไวต้องระมัดระวัง ส่วนคนที่มีคู่ช่วงนี้คนที่พบรักกันอยู่ บางทีอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณก็เป็นได้ แต่บางคนอาจจะมีเรื่องของระยะทางไกล หรือเป็นรักที่ต่างฝ่ายต่างติดภารกิจ ดูดีๆอาจจะต้องมีเวลาให้กันมากกว่านี้ การเงินเนี่ย ย้ำไปแล้วนะ ว่ามีเรื่องของการวางแผนทางการเงิน หรือรอคอยอะไรบางอย่าง หรืออยากจะลงทุนอะไรบางอย่าง สามารถทำได้ แผนที่วางไว้อะดีแล้ว ขาดความมั่นใจและขาดความกระตือรือร้น เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เลขทะเบียนรถหรือโชคลาภจากการเดินทางได้ คนที่ทำงานรอสอบ รอสอบ รอบรรจุ รอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสประสบความสำเร็จ ความมุมานะ ความพยายามจะทำให้คุณได้สำเร็จสมหวังดังใจ บางคนมีโอกาสเปลี่ยนงานย้ายงานด้วยเปลี่ยนแล้วดีกว่าเดิม หรือหวังไว้ยังไง วางแผนชีวิตไว้ยังไง จะได้จะสำเร็จ อาจารย์ขอเสริมนิดนึงในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณ งานราชการต่างๆโดดเด่น ธุรกิจทำมาค้าขายดี ป้องกันผีป้องกันภัย แถมท้าวเวสสุวรรณให้โชคให้ลาภด้วยนะ นี่นะ เน้นโดดเด่นในเรื่องของอำนาจบารมีนะ แต่ถ้าใครบอกอาจารย์เงินเดือนที่แล้วหนูไม่เหลือเลยนี่หน้ากระบาดงูกินหางมีกินมีใช้พกติดตัวไว้ใส่กระเป๋าตังค์ไม่มีวันหมดไม่อดตายหน้ากระบาดนะแล้วแต่ความเชื่อสนใจก็บูชาได้หนึ่งเก้าเก้าทักแชทเพจส้มมะพยากรณ์สุขภาพช่วงนี้ระวังผิวหนังนิดนึงนะทาครีมหน่อยแล้วช่วงนี้แดดแรงผดผื่นภูมิแพ้ผื่นคันหรือแมลงสัตว์กัดต่อยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของผิวหนังช่วงนี้ลงพุงแล้วนะลดน้ำหนักได้แล้วอย่างอื่นไม่มีอะไรเสียหายทำบุญถวายน้ำดื่มทำบุญถวายน้ำดื่มหรือเติมน้ำมันตะเกียงเสริมดวงก็แล้วกันช่วงนี้สีดำนำโชคอยู่นะหรือว่าสีฟ้าสีเหลืองก็ถือว่าโอเคจ้าสนใจยังไงทักแชทมานะเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ค่ะสวัสดีค่ะ